มิติ จะจดเยอะนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะ3มิติ2มิตินี้มีแกนอะไรนะ x กับ y ถ้า3มิติก็มีแกน z เพิ่มเข้ามา อันนี้คือข้อตกลงที่ใช้ร่วมกันนะ แกนที่ชี้ขึ้นไป มันจะชื่อว่าแกน z แป๊บหนึ่งนะมือสั่นมือสั่น แกนที่ชี้ขึ้นคือแกน z แล้วแกนที่ชี้ไปด้านขวาชื่อว่าแกน y แล้วแกนที่พุ่งออกคือเราต้องจินตนาการตามพี่ว่ามันจะพุ่งออกจากกระดานนะเดี๋ยวเราดูบนกระดานก็ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะพุ่งออกเพราะว่าทุกแกนต้องตั้งฉากกันหมด แต่เวลาพี่วาดอะมันจะวาดยังไงให้มันพุ่งออกอะจริงไหมเนี่ยมันต้องพุ่งออกคือมันชื่อว่าแกนมุมฉากอะทุกแกนต้องตั้งฉากหมดถ้าเต็มที่นะพี่วาดได้ลักษณะนี้ เนี่ยอันนี้คือเต็มที่แล้วเพราะว่า มันจะวาดพุ่งออกจากกระดานมันวาดไม่ได้อะ มันวาดยังไงอะพุ่งออกอย่างเงี้ยผมว่าวาดไม่ได้ อันนี้ชื่อว่าแกน x ข้อตกลงเอาใหม่นะแกน z จะพุ่งขึ้นแกน y ด้านขวาแกน x พุ่งออกทุกแกนต้องทำไมกันหมด ตั้งฉากทุกแกนต้องตั้งฉากกันหมด แล้วพอเป็น3มิติ แสดงว่าพิกัดปกติมันจะเป็น x y ป่ะทีนี้จะเป็น x y และใครเลย มันจะเป็น x y z พิกัดนะจะเป็น x y z พี่กำหนดให้จุดตรงนี้นะตรงนี้นะ มันอยู่ตรงจุดกำเนิดพอดีชื่อว่าจุด A พิกัดเป็น0 0 0แล้วก็จุดตรงนี้แล้วกัน อันนี้คือชิดกระดานเลยนะอันนี้คือชิดกระดานฝั่งนี้นะจุดนี้ชื่อว่าจุด B พิกัดเป็น0 3 3จดตัวอย่างนี้ไป อันดับแรกเราจะต้องรู้การสร้างเวกเตอร์คือมันเหมือนมันไล่เหมือน2มิติเลย การสร้างเวกเตอร์ ถ้าพี่ลากลักษณะนี้ มือสั่นเว้ย โปรดปรานมาเรียกว่าเวกเตอร์อะไร ลากจากไหนไปไหน A ไป B ก็คือเรียกว่าเวกเตอร์ AB อันนี้เรียกว่าเวกเตอร์ AB เพราะว่าเราลากจาก A ไป B ซึ่งหลักการสร้างเวกเตอร์เหมือนเดิมก็คือจุดปลายลบอะไรนะ จุดตั้งต้น พี่เขียนเหมือนเดิมนะ จุดปลาย ลบจุดตั้งต้น แต่ว่าในทางเมทริกซ์อันนี้คือกี่มิตินะโปรดปราน 3 ต้องมี3แถว ต้องมี3แถว เฮ้ย จุดปลายคือ B หรือ A B เป็น0อะไรนะ 0 3 3 เราก็ใส่แบบพี่เลย 0 3 3 ตั้งต้นน่ะ 0มาเลย 0มาเลย เพราะฉะนั้นคำตอบ 0 ลบ 0 ก็ 0 3 แล้วก็ใครนะ 3 มันจะตอบ 0 3 3 หมดเลย แบบนี้ ถ้าตอบในทางเมทริกซ์ตอบ 0 3 3 แต่ถ้าตอบในทางเวกเตอร์ 0 ตัวแรกคือแนว i พี่อันนี้เราเขียนเติมไว้ด้วยนะ แกน x ในทางเวกเตอร์เขาจะเรียกว่าเป็นแนว i แกน y ก็เป็น j แกน z เป็นแนว k ในทางเวกเตอร์เป็นตัว k กำกับ เพราะฉะนั้นศูนย์อันแรกอ่ะมันเกิดจากค่า x ลบกันทันไหมก็0 i แล้ว3อันนี้เกิดจากค่า y ลบกัน y ลบกันก็ 3j สุดท้ายต้องเรียกว่าอะไรโปรดปราน 3k เพราะว่าเกิดจากค่า z ลบกัน บวก 3k หรือถ้าคำตอบไม่มีในช้อย i ไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขอะไร เลข0อาจจะตอบแบบที่พี่เขียนด้านบนก็ได้นะ เขาในช้อยอาจจะเป็น 3j บวก 3k ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า i มันเป็นเลข0จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ ทีนี้บนกระดานชื่อว่าเวกเตอร์ a อะไรนะ ab แล้วถ้าเราจำตอนแรกได้ ไอตัวย่อเวกเตอร์สามารถใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กจำได้ไหมที่ชื่อ u พี่ขอใช้เป็นเวกเตอร์ u แล้วกันนะง่ายดี แสดงว่าเวกเตอร์ AB ในที่นี้ของเราก็คือเวกเตอร์ u อันนี้ก็คือเวกเตอร์ u อันนี้ก็คือเวกเตอร์ u ขอใช้เป็นเวกเตอร์ u นะมันจะง่ายต่อการอธิบายเวกเตอร์ u อันที่สอง การหาขนาด ไอการหาขนาดที่ว่านี้จะเรียกขนาดหรือความยาวก็ได้อันเดียวกัน สูตรนี้ยังไงนะ เขาไอเวกเตอร์ของเราคือ u เนาะถ้าหาขนาดก็ต้องใส่ f มันเรียกว่า f u สูตรต้องมียังไงนะ ต้องมี root เหมือนกับ2มิติเหมือนกัน root แล้วก็หน้า i กำลังสอง บวกหน้า j กำลังสอง แล้วถ้า3มิติต้องบวกใครด้วย หน้า k ที่เป็นเลข3กำลังสอง มันจะได้0ได้9ได้9ทันไหม0บวก9บวก9ได้10เท่าไหร่18เราเติมรู้แต่ว่า อยากให้ถอดเป็นอย่างต่ำด้วย คิดเลขแป๊บหนึ่งนะ18 2 9 3 3จับคู่ตอบ3รู้เท่าไหร่3รู้2เพราะฉะนั้นขนาดของเวกเตอร์ u ได้3รู้2